สวัสดีครับ หากินแบบบ้านๆครับผมพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมา รุ่นเบ็ดปอมเบ็ดโฟมเหยื่อใส่เดือนน้ำกันครับพี่น้องนะครับบรรยากาศตอนเช้าๆครับผม นี่ครับผมตะเวนกำลังขึ้นครับพี่น้อง ตะเวนกำลังสาดแสงเลยอันนี้ หน้าเขาว่านกับสิหญ้าหลายจังน้อยครับนี่พี่น้องอยู่เลาะหนองเนี่ย เดี๋ยวเราสิไปลุ้นเบ็ดกันครับทั้งพูนนี่แหละครับเลาะนั้น ลุ้นเบ็ดกันพี่น้องมื้อนี้สิเป็นจังใดครับพี่น้อง อากาศยังมีเสาร์นี่แดดเปรี้ยงอีกแล้วครับผมฝากครับพี่น้องไปลุ้นเบ็ดกันครับผม ครับผม เครื่องไม้เฮาครับพี่น้องไม้ไว้ เดี๋ยวเฮาสิเข้าไปทางในนะครับพี่น้อง ไปครับผม อันนี้เป็นหนองเดียวกันกับ ที่รอบที่แล้วที่เบ็ดปอมมาลง ถือปลาดีๆ แต่ว่า คนละฝั่ง วันนี้พาพี่น้องมาอีกฝั่งหนึ่งครับพี่น้อง อีกฝั่งหนึ่งสิเป็นยังไงครับพี่น้อง ฝั่งนั้นมีปลาตองปลากาปลาดุกกินดีครับฝั่งนี้สิเป็นยังไงครับพี่น้อง คนละฝั่ง <laughs> แต่ว่าหนองเดียวกันมันใหญ่ครับพี่น้อง เอาครับไปเบิ่งกัน นะครับพี่น้องหลังแรกก็มีให้รุ่นแล้วครับพี่น้อง หลังแรกก็มีให้รุ่นแล้วครับ หลังแรกก็มีให้รุ่นแล้ว ฟังทั้งนี้เป็นปลาอย่างพี่น้องเดี๋ยวนะครับ โอ้ ปลาคอครับผม เอาละครับ ครับพี่น้อง ขวางขวาง นี่ครับผม หลังแรกเข้ากันไม่ได้รุ่นแล้วครับผม เป็นปลาคอครับ ประเดิมปลาคอครับพี่น้อง นี่ เก็บครับผม นี่ครับ ทางนี้ปลาสี่หกครับผม ปลาหกปลาหก ทางนี้ ทางนี้เงียบครับผม นี่ครับผมแต่ละฝั่ง ปลาสิบ่คือกันเด้ครับพี่น้อง โอ้หลังเบ็ดปอมจมพี่น้องนะครับผม พูนะ เดี๋ยวเบิ่งกันครับว่าสีปลาหยัง ดึงจมแบบนี้ส่วนใหญ่สิเป็นปลาไหลนะครับพี่น้อง นั่นแม่นอีหลีครับพี่น้องปลาไหล นี่ครับผม นี่ปลาไหลครับพี่น้อง ครับ เก็บกับแต่ละฝั่งนี่ปลาสิบ่คือกันครับผม ฝั่งนี้ฝั่งนี้ อีกปลาแนวหนึ่งตัวนี่ นี่ครับพี่น้องแดดตะเวนออกมาแล้วครับผม ขึ้นมาแล้วครับตะเวนเอ้ยแดด พี่น้องหลังนี้มีปลาดึงด้วยครับผม มีปลาดึงครับ ไม่ใช่ละ โอ้โหพี่น้องเบิ้งปลาครับ เดี๋ยวผมดึงขึ้นมาให้เบิ้งนี่อยู่ในกอนี่ ปลายังวะพี่น้องปลายังพี่น้อง โอ้โหนี่ครับพี่น้อง เห็นบ่ครับปลาคอครับพี่น้องเอาแล้วครับ โอ้โหมาแล้วครับมาแล้วอ่ะ โอ้โห นี่ครับผม เห็นนิ่งๆเอาละครับนี่ เห็นนิ่งๆว่ามันสีบดินแล้วเว้ย เอาละเอาครับตัวนี้สวยๆแต้มที่สามมาแล้วพี่น้อง นะครับพี่น้องเบื้องหลังนี้ มีรุ่นอีกแล้วครับ เก็บดูเซแล้วพี่น้องเอา นำสายก่อนพี่น้อง สายอยู่พี่ โอ้นี่ครับผม ปลาไหลอีกแล้ว นี่ครับ ปลาไหลครับอ่าเก็บครับผม หลังนี้มีปลาดินนะครับพี่น้องปลาอย่างวะ โอ้ ครับผม ปลาเสี่ยมหรือว่าปลาเนื้ออ่อนนี่ครับพี่น้องโอ้ เอาพี่น้องเก็บ นี่ปลาเนื้ออ่อนมานำมาที่นี่ พี่น้องเบื้องหลังนี่ครับ หลังนี้ได้ยินเสียงปลาดิน พี่น้อง ปลาอย่าง โอ้ ปลาเข็งครับผม ปลาเข็งหรือว่าปลาหมอเฮานี่แหละพี่น้องเอา นี่คู่ปลาตัวพี่น้อง นี่ครับพี่น้องทางที่เฮาเข้ามา เบิ่งครับพี่น้อง โอ้ย คือหมดละพี่น้อง นี่ครับเบ็ด เงียบนะครับนะ สายหนึ่ง สายบดตึงนะครับ คือบ่เนาะพี่น้องนี่บูเขามาหกเลยครับมื้อนี้ แต่ว่า น้ำบดเลิกทอฟังทั้งผุ่นที่เขาใส่รอบแรกนะครับ พี่น้องเบื้องหลังนี้ โอ้โห พี่น้อง ครับ ปลาเนื้ออ่อนอีกแล้วตายครับตัวนี้ โอ้ยปลาเนื้ออ่อนกับตัวบ่ใหญ่เนาะครับตัวน้อย ไปครับผม ทางนี้คือส่งเงียบๆเนาะพี่น้องฟังทางนี้ ครับเขามาในคลองนี่บ่บ่คือเลยครับพี่น้อง เขามาในคลองนี่ครับเงียบเบิดเลย ในคลองนี่บ่มีปลาตัวนี่นะครับสายยังย่อนๆอยู่ เอาพี่น้อง โอ้ในป่านี่บ่บ่คือครับพี่น้อง <laughs> ป่านี่ครับ โอ้พี่น้อง เลาะนี่ ปลากินบุรีครับเนี่ยมันมีตะคว้างเขาเจ้า เลาะหากินครับ เป็นคว้างแบบว่าเป็นกลางม่องกลางยัง ลองมาเบิ่งครับเลาะคว้างนี่บ่ไหวครับบ่บ่บ่กินเลย นี่ครับ <laughs> มองคว้างคนไปครับเขาต้องไปคว้างที่คนบ่ไป มันคว้างเป็นทางกลาง กลางม่องกลางด่างครับพี่น้องไป ไปพี่น้อง <laughs> ไปเบิ่งหลังอื่นตัว โอ้ในนี่บ่คือครับ คือจังมีแนวดินพี่น้อง จังมีแนวดินวะ ดินพี่น้องดินค่อยๆได้ล่ะ ไอ้แนวดินใส่ละพี่น้อง โอ้ปลาเข็งพี่น้อง ปลาเข็งปลาเข็งปลาเข็ง นี่ครับผมตัวปลาเข็งตัวใหญ่อยู่ครับปลาเข็ง นี่ครับ ออกมาจากข้างคลองนั่นแหละครับบ่ถือนี่ออกมาถือปลาเลยครับพี่น้อง มองคลองเข้าเจ้าย่างดูดูบ่ถือปลาพี่น้อง ปลามันหุ่งเว้ยได้กินคนเที่ยวดู โอ้พี่น้องฟังนี่ปลากินบ่ดีปานใดครับ กินบ่ดีปานใด อ่าหลังนั้นก็สายยังคือเก่าครับบ่ถือ ปลากินบ่ดีปานใดครับพี่น้องฟังนี่ เอ้ยครับพี่น้อง <laughs> ออกมาข้างนอกล่อมมือ นี่ครับผม สายมันยากคือเก่าเลยครับเนี่ยบางหลังเหยื่อก็ยั่งครับพี่น้อง ทางไหนคนย่างฤดูนี่ปลากินบ่ดีครับ จะได้เพิ่มบ่ล่ะพี่น้อง ไปพี่น้อง <laughs> นี่ครับมันเป็นทางคนย่าง ลองเบิ่งครับพี่น้องว่าหอมไหนปลามันสิหลายปลามันสิมี โอ้ มีแนวดึงครับมองนี่ แม่นบ่คือน้ำกระเพื่อม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเบิ่งกัน คือจังน้ำตีงว่าหั่นพี่น้อง ใช่ล่ะ โอ้ มันยังล่ะพี่น้อง โอ้โห นี่ครับผม มาแล้วกระสงครับผม อายุน้ำติง <laughs> เอ้า มาแล้วครับผม พี่น้องมาดูหลังนี่ครับพี่น้อง หลังนี้มีรุ่น เดี๋ยวครับเดี๋ยว วาง วางอุปกรณ์กัน โอ้พี่น้อง นี่ครับผม ปลาไหล เอา เอาพี่น้องอ่าเก็บกันครับผม นี่ครับพี่น้อง <coughs> ฟังแถวนี้ <coughs> ฟังตั้งนี้ปลา กินบดีปานใดนะครับพี่น้อง กินบดีปานใด หลังนี้เป็นจังไดล่ะพี่น้อง <laughs> โอ้พี่น้องปลาดุกปลาดุกปลาดุก ปลาดุกปลาดุก ว่ามันบ่ถึกนี่ครับผม เอาละครับพี่น้อง ว่ามันบ่ถึกเอาเด้อเด้อเด้อ เก็บก่อนครับ โอ้ปลาดุกตรงอ่านนะครับผมว่ามันบ่ถึกหัน นี่ครับพี่น้องปลาดุกโอ้โห สวยๆ เก็บก่อนครับผม นะครับพี่น้อง โอ้ บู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  บูปลาครับ พี่น้องเบื้องหลังนี่ครับปลาดินครับผม พูดนะพูดนะพี่น้อง ปลาเข็ง เข็งตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้องนี่ ฟังนี่บ่มีปลากาเลยครับพี่น้อง นี่ปลาเข็ง <laughs> อ่าพี่น้องนี่ทางงอสิเข้าไป เอ้ย เบ็ดสิเบ็ดนะครับพี่น้องนั่งสองสามหลัง โอ้ หลังนั้นก็บ่ถือครับยังคือเก่า พี่น้องหลังนี้ <laughs> โอ้ยครับพี่น้อง ปากกา ว่าบ่มีมากแล้วครับ หน่อยหนึงเอา หลังนี้เป็นจังไดพี่น้อง ว้าย เออปลาเข็งปลาเข็งวันนี้ปลาเข็งกินดีครับพี่น้องเนี่ย ฟังนี่ปลาเข็งหลาย ปลาเข็งหรือว่าปลาหมอเฮานี่แหละครับ อ่าพี่น้องหลังสุดท้าย หลังสุดท้ายจังมีแนวดึงเข้าไป ดึงเบ็ดผม มันกันนะครับพี่ มีป่าบ่ โอ้พี่น้อง นี่ครับผม เอาละครับ ปลาดุกครับ ตัวใหญ่เลย ดุกสวยเลยครับตัวนี้ นี่ครับ ตายครับพี่น้องของดึงออกไปจนของ ครับพี่น้องตัวนี้ เขาก็ตายพี่น้องโอ้ย นี่ครับ ตัวใหญ่แล้วครับผมปลาดุก เอาพี่น้องเก็บครับผม โอ้สุดท้ายปิดท้ายด้วยปลาดุกครับ เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานกันครับผม นะครับเบิ่งผลงานกันครับกะ เมื่อกี้ไล่แล้วครับเดี๋ยวจะโตมันนี้ สอง สี่ ห้า หก เจ็ดแปด เก้าตัวใหญ่ครับผม สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบห้าโตครับพี่น้องเอากับบ่กี่ไล่ดอกพี่น้อง ได้คือได้คือเก่าได้คือเก่า เปลี่ยนหมายลองเบิ่งครับผม กับพี่น้องมื้อนี้ หากินแบบบ้านๆกันนี่ครับพี่น้องผลงาน สิบห้าโตครับมื้อนี้ สิบห้าโต เบ็ดปอมคือเก่า <laughs> เมื่อยครับพี่น้องเพราะว่าต้องลุยในป่า ลุยในป่ามันสิเมื่อยครับผมลุยในป่า ผือยางยาก มื้อนี้ไป ลงไปคลองที่คนยางกลางม่องครับเป็นคลองเขาเจ้าทางไว้ผมก็เลยไปใส่ร่องเบิ่ง บ่ถือครับเลาะคลองนั้นไป ไปเสียอยู่คลองนั้น บ่ถือเลย <laughs> บ่เป็นหยังครับผมพี่น้องก็ได้ลองเบิ่งว่าหม่องใดถือดีบ่ถือดีเลาะคลองที่เขาเจ้าที่คนยางหลายบ่ค่อยถือครับผม <coughs> เพราะว่าป่านี่มันก็ฉลาดครับหม่องใดคนเที่ยวดีๆก็บ่ค่อยถือ หม่องใดที่คนบ่ไปครับมันจะถือ <laughs> แบบ ลองเบิ่งครับเพราะว่าผมเห็นเป็นคลองคือจังยางง่ายซั่นเด้ ใส่บ่ถือเลยครับบางหลังเหยื่อก็ยังยังคือเก่า ก็ถือว่าเฮาได้มาสิบห้าตัวก็โอเคอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้เบ็ดปอมเหยื่อใส่เดือนก็ บ่เฮ็ดให้ผิดหวังอีกแล้วครับพี่น้องก็มื้อนี้เปลี่ยนหมายลองเบิ่งครับผม แต่ว่าเป็นหนองเดียวกันแหละครับแต่ว่ามันคนละคนละฝั่งครับผมมันหลายฝั่ง <laughs> ก็มาใส่ให้พี่น้องเบิ่ง ขี่รถเลาะอ้อมหาหม่องลงใส่พี่น้องเบิ่งครับเดี๋ยวลุ้นนำกันครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องหากินแบบบ้านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับผมที่สำคัญก็อย่าลืมครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับจังบ่พลาดคลิปครับผม ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปสิมีหยังให้พี่น้องเบิ่งกับทารุ่นทาเบิ่งนำกันครับผม มื้อนี้หากินแบบบ้านๆลาไปก่อนครับสวัสดีครับ